สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอกันเช่นเคยกับข่าวสารเชลซีแล้วข่าวในวงการฟุตบอลแบบนี้นะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะที่เมื่อคืนนะครับผมเชลซีนะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป0-0ใช่ไหมมันก็ทำให้การที่เราเนี่ยจะอาศัยช่องว่างตรงนี้เนี่ยเพราะว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเพิ่งไปแพ้มาใช่ไหมแล้วจะทำให้ลดช่องว่างจาก5แต้มเหลือแค่2แต้มเนี่ยเมื่อวานดันกลับทำไม่ได้นะและทำได้บวกแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองตอนนี้ช่องว่างกับอันดับ3อยู่ที่4แต้มนะครับผมแล้วก็พอเราจบไปใช่ป่ะคู่ดึก ก็ลุ้นชิบหายเลยนะว่าแมนยูจะจัดการกับแมนซิตี้ได้หรือเปล่านะสุดท้ายนะครับผมผลก็เป็นใจนิดนึงนะก็คือแมนซิตี้เสมอกับแมนยูไป0-0เหมือนกันเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องไปรอดูคืนนี้กันแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยจะชนะเลสเตอร์ได้หรือเปล่าซึ่งก็คิดว่าน่าจะชนะได้ถ้าจะชนะเนี่ยจะมีแต้มเท่านะครับผมกับเชลซีที่เท่ากันเลยนะแต่ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยของเชลซีจะดีกว่านะแต่อย่างที่บอกนิวคาสเซิลเนี่ยจะมีเกมอยู่ในมือนะครับผมอีก1เกมด้วยนะถ้าเขาชนะเนี่ยเขาจะแซงเราขึ้นไปเลยด้วยเหมือนกันนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูคืนนี้แล้วกันนะว่านิวคาสเซิลจะเป็นยังไงนะครับผมมากองแช่งเตรียมทำงานได้เลยนะแล้วก็ เมื่อวานผมทำไลฟ์หลังเกมที่เชลซีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้ว0-0นะครับผมใครไม่ดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะก็มีเรื่องความรู้สึกแล้วก็การพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนน่ะเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับผมสำหรับเอนโซ มาเรสกานะมันก็เลยเป็นเรื่องของเอาสถิติด้วยนะครับผมสถิติเรื่องนึงเนี่ยหลังเกมนะครับผมที่เมื่อวานเชลซีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะเป็นเกมที่8แล้วนะครับผมกับการเล่นเกมเยือนนะเชลซีเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับผมเป็น winless เลยนะก็คือ8นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยก็คือเสมอไป3แพ้ไป5นะแล้วทำได้เพียง3ประตูเองนะครับผมแล้วก็ เกมสุดท้ายเนี่ยที่เชลซีชนะในเกมเยือนนะต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับผมวันที่8ธันวาคมปี2024นะในเกมที่เชลซีบุกไปเยือนนะครับผมสเปอร์แล้วก็ชนะไป4-3ด้วยนะก็ เกมเยือนยังเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ถูกพูดถึงเนี่ยต้องปรับแก้กันต่อไปด้วยนะสำหรับทีมงานของเอนโซ มาเรสกาแล้วก็นักเตะของเรานะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเกมต่อไปเนี่ย คือเราจะไปเยือนนะแต่จะไปเยือนลิเกียวอร์ซอใช่ป่ะก็อันนั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงด้วยแล้วในเกมต่อไปใน วันสงกรานต์เนี่ยเวลา 2 ทุ่มนะเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิปสวิชนะเดี๋ยวรอดูแล้วว่าผลงานของทีมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย หลังเกมเนี่ยเอาบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของมาเรสกามาเล่าให้ฟังนะที่มีการพูดถึงนะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะนักข่าวเนี่ยถามว่าเฮ้ยไอ้คุณครูเนี่ยขาดความทุ่มเทหรือเปล่านะและดูฟอร์มไม่ดีเลยในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดรวมถึงในหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับผมมาเรสกาเนี่ยออกปกป้องเลยนะครับผมโดดปกป้องเอ็นคุนคูก่อนเลยนะเขาบอกว่า เอาจริงๆมันก็เป็นแค่เกมนึงเท่านั้นแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามนะผมเนี่ยเห็นเอ็นคุนคูอยู่ทุกวันเลยนะแล้วเขาก็ทำงานหนักด้วยเหมือนกันบางครั้งเนี่ยเขาเนี่ยจะทำอะไรให้มันได้มากกว่านี้ในเกมนะจนกว่านี้เนี่ยจนกลายเป็นว่ามันมีปัญหาเล็กน้อยนะแต่ผมเนี่ยไม่คิดว่ามันเป็นเพราะเขานะไม่พยายามไม่น่าจะใช่เรื่องนั้นมาเรสกายังพูดเสริมอีกนะครับผมบอกว่าเราเนี่ยวางแผนไว้เป็นแบบนี้นะเราเลยเปลี่ยนตัวเขาออกนะเริ่มเกมเนี่ยด้วยวิธีนึงแล้วก็จบด้วยอีกวิธีนึงเราเนี่ยคิดว่าเล่นไปสักประมาณ45นาทีหรือ1ชั่วโมงเนี่ยเขาก็เริ่มจะดีขึ้นแต่พวกเขานะครับผมก็เริ่มลานะเราเนี่ยคาดหวังว่าจะทำได้ดีกว่านี้ในช่วงครึ่งหลังด้วยเหมือนกันก็เลยเปลี่ยนหลายๆคนออกนะรวมถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูด้วยนะครับ ก็เอาจริงๆป่ะบทสัมภาษณ์แบบนี้ก็เหมือนรักษาใจอ่ะแบบปกป้องไม่ให้มันแบบสื่อโจมตีนักเตะจนเกินไปน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะในความคิดของผมนะครับผมก็พูดไปแล้วเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานด่าเอ็นคุนคูยับเลยเหมือนกันนะก็ถ้าพูดสั้นๆก็คือว่า มันขาดมันไม่มีใจแล้วอะกับเชลซีถูกป่ะมันรอเหมือนจะไปเล่นทีมอื่นแล้วในช่วงซัมเมอร์นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยเอ็นคุนคูจะได้ย้ายอยู่ที่ทีมไหนเราติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเช่นเดียวกันกับอีกคนนึงที่โชว์ฟอร์มก็ได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมกับคนนี้นะก็คือเจดอนซานโชนะครับผมมีข่าวซานโชมาเรื่อยๆทุกวันเลยเหมือนกันนะเมื่อวานมีข่าวกับวูฟไปแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยเป็นความเห็นนะครับผมเป็นรายงานแล้วกันจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องอนาคตของเจดอนซานโชเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะโดยสโมสรเนี่ยเตรียมพิจารณา2ทางเลือกนะนั่นก็คือซื้อถาวรมาเลยซื้อขาดมาเลย25ล้านปอนด์หรือไม่ก็จ่ายเป็นค่ายืมไป5ล้านปอนด์นะบางคนอาจจะเรียกเป็นค่าปรับก็ได้บางคนอาจจะเรียกเป็นค่ายืมก็ได้ด้วยเหมือนกัน5ล้านปอนด์นะจ่ายไปนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันอย่างที่บอก ก็จะพูดเหมือนเดิมตลอดอะว่าเจดอนซานโชเนี่ยอนาคตตอนนี้อยู่ในมือของตัวเองแล้วเว้ยถ้าสมมติอยากจะอยู่เชลซีต่อหรือไม่ก็อยากจะไปทีมอื่นที่สามารถตัวเองเลือกได้มากกว่านี้จะต้องโชว์ฟอร์มให้ได้ดีกว่านี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตของซานโชจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคก่อนจะไปที่3ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเครายงานต่อไปนะครับผมเป็นจาก The Mirror นะเป็นการพูดถึงนะครับผมอนาคตของเกป้านี่แหละที่พูดถึงอนาคตของตัวเองด้วยนะครับผมหลังจากนี้จะเป็นเกี่ยวกับกองหลังเยอะๆเลยนะเกป้าเนี่ยมีพูดถึงเรื่องของอนาคตตัวเองว่ายังไงนะครับผมเขาพูดว่า เกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกับอิสวิตนะพวกเขาเนี่ยเล่นงานพวกเราด้วยจากเกมโต้กลับนะแต่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็เปิดโอกาสให้พวกเขาด้วยนะมีจังหวะมง2ครั้งนะเราต้องปรับปรุงเรื่องเกมรับนะเราเนี่ยต้องตามประกบให้ดีกว่านี้และหยุดโอกาสแบบนั้นให้ได้นะตอนนี้เนี่ยเรายังมีเวลาอีก9วันนะในการเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปดังนั้นเนี่ยเราต้องทำงานหนักต่อไปด้วยนะทีนี้อย่างที่บอกพูดถึงอนาคตของตัวเองกับเชลซีนะครับผมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะแล้วก็สัญญาเนี่ยที่เหลือจนถึงปี 2026 นะเกป้าเนี่ยบอกว่ายังไงเขาบอกว่า จนถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะและตอนนี้ก็คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลคุณจะไม่เจอทีมไหนที่ชนะทุกนัดแบบไม่มีช่วงเวลาที่แย่เลยแม้แต่ลิเวอร์พูลก็ยังมีช่วงที่แย่เหมือนกันเราเนี่ยต้องแข็งแกร่งให้ได้นะตอนนี้เนี่ยเราเจอปัญหาในการเก็บแต้มนะแต่ถ้าเราเนี่ยไม่เก็บ3แต้มนะมันจะยิ่งยากในการลุ้นไปเล่นพื้นที่ยุโรปด้วยเหมือนกันนะครับผมจริงๆเนี่ยในบทความเนี่ยโดยรวมก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทีมงานของเชลซีด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่าในอีกไม่กี่วันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละอีกประมาณอาทิตย์หรืออะไรประมาณนี้จะมีการถกเรื่องนี้กับเชลซีด้วยเหมือนกันนะภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่า เกป้าเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนได้อยู่บ้านที่บอร์นมัธนะแล้วก็มีความสุขในโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะและยังไม่ได้รับการประกันนะครับผมว่าจะได้ย้ายทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์หรือเปล่านะโดยยืนยันจะมีการพูดคุยกับเชลซีในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะแม้ว่าบอร์นมัธเนี่ยต้องการเก็บเขาไว้นะแล้วก็พร้อมจะจ่ายค่าตัวตามสมควรด้วยแต่ด้วยสัญญาที่เหลือจนถึงปี 2026 และความสนใจจากทีมอื่นนะครับผมว่าจะเป็นทีมจากซาอุอย่าง Al Ittihad นะทำให้อนาคตของเกป้าเนี่ยยังไม่แน่นอนเกป้าเนี่ยยังแสดงความไม่พอใจหลังจากที่ทำทีมนะครับผมทำแต้มหลุดมือนะในเกมที่เสมอกับเวสต์แฮมนะพร้อมยอมรับนะว่าทีมเนี่ยต้องปรับปรุงนะครับผมหากยังหวังโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ด้วยนะก็ เกป้าผมว่าก็ไม่น่าจะอยู่กับเราแล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าจะไปอยู่ที่ทีมไหนเท่านั้นเองจะเป็นบอร์นมัธหรือจะเป็นทีมอื่นก็อันนี้ผมว่าคล้ายๆกับซานโชอ่ะอนาคตอยู่ที่มือตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็บวกกับเชลซีแล้วแหละว่าจะตั้งค่าตัวที่เท่าไหร่เพราะว่าสัญญาเนี่ยเหลือกับทีมอีกปีหนึ่งเลยด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตของเกป้าจะเป็นยังไงซัมเมอร์นี้รู้เรื่องแน่ๆนะครับ โอเคทีนี้ไปพูดถึงการเสริมหลังหน่อยแต่ตีเป็นลือไปก่อนก็ได้นะเป็นรายงานจาก TBR ฟุตบอลนะครับผมมีการพูดถึงนะว่าเชลซีเนี่ยสนใจที่จะดึงนะครับผมกองหลังดาวรุ่งชาวเยอรมันนะของอินเตอร์มิลานนะครับผมอย่างยานบิสเซกนะครับผมมีการบอกว่ายังไงนะอันนี้เนี่ยรายงานจากลูคัสอาโนของ TBR ฟุตบอลนะบอกว่า เชลซีเนี่ยกำลังจับตาดูฟอร์มของยานออเรลบิสเซกนะกองหลังวัย 24 ปีของอินเตอร์มิลานนะครับผมอย่างใกล้ชิดเลยหลังจากเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้นะโดยย้ายจากนะครับผมในเดนมาร์กเนี่ยเมื่อปี 2023 ด้วยค่าตัวที่ตอนนี้เนี่ยดูจะคุ้มเกินราคาไปแล้วนะบิสเซกเนี่ยลงสนามไปแล้ว 33 นัดภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากินะครับผมซึ่งชื่นชมความสามารถของเขาอย่างต่อเนื่องเลยนะแต่ด้วยการที่ไม่ได้ลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเนี่ยแหละแม้เมื่อมีโอกาสก็ทำผลงานได้ดีนะโดยเฉพาะในระบบ 3-4-3 ที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็วิงแบ็กหากจำเป็นนะ เชลซีเนี่ยกำลังมองหาเซนเตอร์รายใหม่ในช่วงซัมเมอร์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมของเอนโซมาเรสกาโดยเป้าหมายหลักเนี่ยก็จะเป็นมาร์คเคฮีของคริสตัลพาเลซนะแต่ชื่อของบิเซกเนี่ยก็ถูกเพิ่มเข้ามาใน list ด้วยเช่นกันนะแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะต่อสัญญายาวกับอินเตอร์ไปเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาและได้รับโอกาสลงสนามประเดิมสนามในทีมชาติเยอรมันเมื่อเดือนที่แล้วด้วยเหมือนกันอินซากิเนี่ยเคยพูดถึงอนาคตของเขานะบอกว่าบิเซกเนี่ยทำผลงานได้ดีนะแต่เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ผมเห็นผมรู้ว่าเขาเนี่ยเก่งแค่ไหนเขาเนี่ยเล่นดีมากในเกมกับซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะปัญหาเดียวเนี่ยคือเรามีเซนเตอร์ที่ยอดเยี่ยมหลายคนเขาเนี่ยเลยไม่ได้ลงเล่นทุกนัดนะมีการเปรยไว้แบบนี้ด้วยเหมือนกันพอเป็นแบบนี้เนี่ย เชลซีก็เล็งแล้วโอ้โหสเปคก็ได้อายุก็ได้ก็เลยมีข่าวว่าจะเชื่อมโยงกับดึงมาร่วมทีมอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะ คือข้อมูลเนี่ย สูงประมาณเกือบ2เมตรนะสูง196แล้วก็ฟอร์มเนี่ยเอาจริงๆด้วยความเป็นดาวรุ่งนะเล่นนัดไหนเล่นดีก็คือดีเลยนัดไหนเล่นหลุดก็มีหลุดบ้างอะไรประมาณนี้แต่ด้วยความเป็นดาวรุ่งนั่นแหละเนาะแล้วก็บวกกับว่าเจ้าตัวเนี่ยดูจะอยากหาโอกาสลงเล่นให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยเหมือนกันก็ ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์เชลซีแค่ไหนนะแต่ด้วยความที่เป็นสื่อที่คนตามไม่ได้เยอะมากต้องใช้คำนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าไม่ว่าจะเป็นแมตต์ลอโรมาโนหรือดิมาซิโอเนี่ยสื่อในอิตาลีนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นไงรวมถึงเดวิดออนสตีนแมตต์ลออย่างที่บอกไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะจำชื่อไว้แล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยนอกจาก มาเคฮีฮุยเซ่นใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็จะมีบาเด้ใช่ไหมโรอิบาเด้นะครับผมที่อยู่ใน ลาลิก้าใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมีเพิ่มคนนี้มาด้วยนะบิเซกนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะจริงจังกับคนไหนนะรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับผมว่าทำไมมันถึงยังมีข่าวกองหลังอยู่อย่างต่อเนื่องเลยเพราะมันจะเกี่ยวโยงไปถึงอนาคตของเวสลีย์โฟฟาน่าด้วยเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยอันจริงๆไม่ใช่รายงานจากใครเลยนะแต่พอไปนั่งแกะสถิติดูเพราะรายงานล่าสุดเนี่ยเพิ่งเชลซีเนี่ยเพิ่งประกาศว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยเจ็บ hamstring ไปแล้วอีกรอบหนึ่งด้วยเหมือนกัน พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้สถิติเนี่ยเผยนะว่าตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 เนี่ยโฟฟาน่าลงช่วยทีมนะในลีกเนี่ยไปแค่ 34 นัดเท่านั้นเอง 34 นัดนะแล้วพลาดการลงเล่นเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 มาจนถึงปี 2025 เนี่ยพลาดการลงเล่นฟังดีๆไปทั้งหมด 95 นัด 95 นัดแล้วก็ด้วยแนวโน้มว่าอาจจะกลับมาอีกทีได้ในฤดูกาลหน้าเลย นั่นหมายความว่า เกมที่เหลือหลังจากนี้อีก 9 เกมอีก 8 เกมก็คือ 9 เกมนับเกมเมื่อวานด้วยนะ ก็คือ 9 เกมไม่ได้ลงแล้วไหนจะมีเกมที่จะเจอในจะลงในทัวร์นาเมนต์ของศึกสโมสรโลกอีกก็ตีไปซะประมาณ 10 นัดเป็นอย่างต่ำ10 นัดเนี่ย95 นัดที่ลงไม่ได้บวกกับอีก 10 นัดที่กำลังรออยู่ก็คือประมาณ 105 นัดที่ลงช่วยทีมไม่ได้เลย พอไปแกะเป็นเปอร์เซ็นต์มาแล้วจริงๆเนี่ย โฟฟาน่าเนี่ยมีเวลาลงเล่นให้กับทีมเชลซีแค่ 25% เท่านั้นเองนั่นก็คือหมายความว่าไงทีมเนี่ยเล่นไป 4 นัดโฟฟาน่าลงได้แค่นัดเดียว แย่มากนะแล้วพอไปแกะเรื่องของอาการบาดเจ็บดูจริงๆอ่ะ คือปีที่แล้วซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยหายไปเลย ทั้งซีซั่นถูกป่ะเจ็บเข่าเจ็บอะไรกันไปตั้งแต่ย้ายมาด้วยใช่ไหมแล้วก็เนี่ยล่าสุดก็เพิ่งหายเจ็บแล้วล่าสุดก็เจ็บอีกแล้วเจ็บ hamstring ล่าสุดไปอีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมด 34-35 นัดอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ เกือบประมาณ 6,000 ปอนด์ต่อเกมเลยนะในการจะจ้างโฟฟาน่าลงไป1ทีอะ อย่างที่บอกอนาคตเริ่มมีปัญหาจริงๆนะ ลง 2 นัดพัก 2 เดือน ก็ยังไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นต้องรอดูแล้วกันนะว่าเชลซีเนี่ยจะตัดสินใจอนาคตของโฟฟาน่ายังไง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มเลย อาจจะต้องหาทางขายหรือปล่อยยืมออกไปก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ด้วย สภาพร่างกายที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยพูดเลยว่าขายยากมากๆ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นต้องรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายกลับมาแล้วฟอร์มจะเป็นยังไงและเชลซีจะตัดสินใจยังไงกับอนาคตของเวสลีย์โฟฟาน่าด้วยนะรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวหาเวลาว่างมาพูดเรื่องของโฟฟาน่าเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินมีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมมาคิดเห็นนะครับวันนี้เชลซีเล็งบิสเซ็คใครเป็นแฟนอินเตอร์ใครเป็นแฟนเกาโชเซเรียผลงานเป็นยังไงลองแชร์มาดูนะแล้วก็มาเรสก้าป้องเอ็นคุนคูนะเอ้ยฟอร์มไม่ได้ห่วยอะไรขนาดนั้นเขาทุ่มเทเขาพยายามจะทำให้ดีกว่านี้ด้วยนะอ่ะมึงรอดูแล้วกันว่าจะจบฤดูกาลเนี่ยผลงานของเอ็นคุนคูจะดีกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้าย สถิติเผยควรขายโฟฟาน่าอ้าวคิดเห็นยังไงควรขายหรือเปล่าหรือควรเก็บไว้ยังไงนะอ้าวคิดเห็นไงคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ